เงาของมนุษย์บนดาวอังคาร นักบินอวกาศหลงยุค เรื่องราวลี้ลับของการค้นพบเงาประหลาดคล้ายมนุษย์บนดาวอังคาร นำไปสู่การไขปริศนาการหายตัวของนักบินอวกาศจากโครงการสำรวจดาวอังคารในอดีต เรื่องราวจะพาคุณไปสำรวจความลึกของห้วงอวกาศ และความเป็นไปได้ได้ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจพิสูจน์ได้ สัญญาณจากดาวอังคาร สัญญาณจากดาวอังคาร คำสองคำที่ก้องกังวานอยู่ในหัวของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ดุจเสียงกระซิบจากอดีตที่รอคอยการเปิดเผย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น หอดูดาวแห่งหนึ่งในรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งกล้องโทรทัศน์วิทยุอันทรงพลังกำลังกว่าสำรวจท้องฟ้าอย่างไม่ลดละ ภารกิจของพวกเขาคือการค้นหาสัญญาณจากอารยธรรมนอกโลก ความหวังอันริบหรี่ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาลคืนหนึ่งที่เงียบสงัด ขณะที่ข้อมูลกำลังไหลบ่าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จู่ๆสัญญาณประหลาดก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ความถี่ของมันไม่ตรงกับอะไรที่เคยบันทึกไว้ รูปแบบของมันซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นี่คือสัญญาณวิทยุที่ดูเหมือนถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคนหรืออะไรบางอย่าง นักวิทยาศาสตร์ที่นิวควบคุมต่าง ตื่นตระหนก พวกเขาทบทวนข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น แต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม สัญญาณนั้นเป็นของจริง มันมาจากดาวอังคารคานข่าวการค้นพบแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง ทั่วโลกต่างจับจ้องไปยังดาวเคราะห์สีแดงดวงนั้น ด้วยความหวังและความกังวลใครกันที่ส่งสัญญาณนี้ พวกเขาต้องการอะไร และเราควรจะตอบสนองอย่างไร ทีมวิเคราะห์สัญญาณถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเร่งด่วน ประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ จากหลากหลายสาขาทั้งนักดาราศาสตร์ นักภาษาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดรหัส พวกเขาเริ่มทำงานอย่างหนัก เพื่อทำความเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสัญญาณนั้น แต่ยิ่งพวกเขาขุดลึกลงไปเท่าไหร่ ความลึกลับก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น สัญญาณนั้นซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจ เพื่อท้าทายสติปัญญาของมนุษย์ หนึ่งในลักษณะที่น่าประหลาดใจที่สุดของสัญญาณ ก็คือการที่มันดูเหมือนจะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่สัญญาณคงที่ที่ถูกส่งมาซ้ำๆ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ความถี่และแม้แต่ภาษาที่ใช้ นักภาษาศาสตร์ในทีมวิเคราะห์เชื่อว่าสัญญาณนั้นอาจจะเป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่ง แต่พวกเขาไม่สามารถถอดรหัสความหมายของมันได้เลย พวกเขาพยายามเปรียบเทียบสัญญาณกับภาษาต่างๆบนโลก แต่ก็ไม่พบความเชื่อมโยงใดๆทั้งสิ้น นักคณิตศาสตร์พยายามวิเคราะห์รูปแบบคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในสัญญาณ พวกเขาพบว่ามีรูปแบบที่ซับซ้อน และน่าสนใจมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่สามารถสรุปได้ว่า รูปแบบเหล่านั้นมีความหมายอะไร ผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดรหัสพยายามใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อถอดรหัสสัญญาณ รวมถึงการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ แต่จนถึงขณะนี้ พวกเขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ สัญญาณจากดาวอังคารยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการไขบางทีสัญญาณอาจจะไม่ใช่การสื่อสารโดยตรง แต่อาจจะเป็นเพียงผลพลอยได้จากกิจกรรมบางอย่างบนดาวอังคาร หรืออาจจะเป็นสัญญาณที่ถูกส่งมาเมื่อนานมาแล้ว และเพิ่งมาถึงโลกของเราในตอนนี้ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร การค้นพบสัญญาณจากดาวอังคารได้จุดประกายความหวังและความตื่นเต้นให้กับมนุษยชาติ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ และอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆกำลังเฝ้ารอที่จะติดต่อกับเราอยู่ นักบินอวกาศที่หายไป โครงการสำรวจดาวอังคารในอดีตเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติมานานนับศตวรรษ ตั้งแต่การสังเกตการดาวอังคารด้วยกล้องโทรทัศน์ในยุคแรกๆ จนถึงการส่งยานอวกาศไร้คนขับไปสำรวจพื้นผิวดาว การเดินทางไปยังดาวอังคารยังคงเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรทั่วโลก ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา คุณมีหลายประเทศและองค์กรได้ทุ่มเททรัพยากรจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาเทคโนโลยี และเตรียมความพร้อมพร้อมสำหรับการเดินทางไปยังดาวอังคารที่มีคนขับ หนึ่งในโครงการที่โดดเด่นที่สุดคือโครงการ Mars ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีเป้าหมายที่จะส่งนักบินอวกาศกลุ่มแรกไปยังดาวอังคารภายในปี สองพันสี่สิบ โครงการออแรรับการออกแบบมาเพื่อศึกษาลักษณะธรณีวิทยาของดาวอังคาร ค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน และทดสอบความเป็นไปได้ในการสร้างอาณานิคมของมนุษย์บนดาวอังคาร นักบินอวกาศที่ได้รับการคัดเลือกสำหรับโครงการออส เป็นกลุ่มคนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี มีความรู้ความสามารถหลากหลายสาขาตั้งแต่วิศวกรรมศาสตร์ ธรณีวิทยาชีววิทยาไปจนถึงการแพทย์ พวกเขาได้รับการฝึกฝนทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่รออยู่บนดาวอังคาร อย่างไรก็ตามโครงการออสก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งในด้านเทคโนโลยี งบประมาณ และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในอวกาศ หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญที่สุด คือการพัฒนาระบบขับเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพ เพียงพอที่จะนำยานอวกาศไปยังดาวอังคารได้ในระยะเวลาที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบการเดินทางในอวกาศต่อสุขภาพของนักบินอวกาศเช่น การการได้รับรังสีจากอวกาศในปริมาณสูง และผลกระทบของอยู่ในสภาพไร้น้ำนั้นหนักเป็นเวลานาน โครงการออสได้ดำเนินการทดลองและวิจัยมากมายเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการสำรวจอากาศในอนาคต ในช่วงแรกของการเดินทางโครงการออสประสบความสำเร็จในการส่งยานอวกาศไปยังดาวอังคารได้อย่างปลอดภัย นักบินอวกาศได้ลดบนโจงจอพื้นผิวดาวอังคารตามแผนที่วางไว้ และเริ่มทำการสำรวจและวิจัยตามที่ได้รับมอบหมาย พวกเขาได้เก็บตัวอย่างดินและหินจากดาวอังคาร ทำการวิเคราะห์ทางเคมีและชีววิทยา และสำรวจภูมิประเทศที่หลากหลายของดาวอังคาร นักบินอวกาศได้ส่งข้อมูล และภาพถ่ายกลับมายังโลกอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นภาพที่น่าทึ่งของดาวอังคาร และได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและศักยภาพของดาวอังคารอย่างไรก็ตาม หลังจากผ่านไปประมาณ หก เดือนของการปฏิบัติภารกิจบนดาวอังคาร การติดต่อกันนักบินอวกาศก็เริ่มขาดหายไปอย่างกระทันหัน ศูนย์ควบคุมภารกิจบนโลกพยายามที่จะติดต่อกับนักบินอวกาศ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองใดๆ การหายตัวไปของนักบินอวกาศทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความสับสนไปทั่วโลก รัฐบาลและองค์กรต่างๆ ได้ร่วมมือกันเพื่อค้นสาเหตุของการหายตัวไป และพยายามที่จะกู้คืนนักบินอวกาศ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การกระหายตัวไปนักบินอวกาศยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับคำตอบจนถึงทุกวันนี้ มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายถึงสาเหตุของการหายตัวไปของนักบินอวกาศ บางทฤษฎีเชื่อว่านักบินอวกาศอาจประสบอุบัติเหตุร้ายแรงบนดาวอังคาร เช่นยานอวกาศขัดข้อง หรือเกิดพายุร้ายขนาดใหญ่ที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถติดต่อกับโลกได้ บางทฤษฎีเชื่อว่านักบินอวกาศอาจถูกสิ่งมีชีวิตต่างดาวลักพาตัวไป หรืออาจพบกับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางทฤษฎีที่น่าสนใจกว่านั้น คือการที่นักบินอวกาศอาจค้นพบความลับบางอย่างบนดาวอังคาร ที่ทำพวกเขาตัดสินใจที่จะตัดขาดจากการติดต่อกับโลก และใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารต่อไป ทฤษฎีเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักบินอวกาศ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ นักเขียนและผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศ ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือทฤษฎีที่ว่านักค้นพบอวกาศอาถานของสิ่งมีชีวิตโบราณบนดาวอังคาร หลักฐานดังกล่าวอาจเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิต หรืออาจเป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตในอดีต การค้นพบดังกล่าวอาจมีผลกระทบอย่างมากต่อความเข้าใจของมนุษย์ เกี่ยวกับจักรวาล และอาจนำไปสู่การแปลงครั้งใหญ่ในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักบินอวกาศอาจตัดสินใจที่จะเก็บความลับนี้ไว้ และใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารต่อไป เพื่อศึกษาหลักฐานดังกล่าวอย่างละเอียด อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือทฤษฎีที่ว่านักบินอวกาศอาจพบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้บนดาวอังคาร ปรากฏการณ์ดังกล่าว อาจเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กของดาวอังคาร หรืออาจเกี่ยวข้องกับกฎปานการทางควอนตัม ปรากฏการณ์ดังกล่าวอาจส่งผลทบต่อสมองของนักบินอวกาศและทำให้พวกเขาเกิดภาพหลอน หรือสูญเสียความทรงจำ นักบินอวกาศอาจสูญเสียการควบคุมตัวเอง และอาจทำร้ายตัวเอง หรือทำลายอุปกรณ์สื่อสารของพวกเขาเอง นอกจากนี้ ยังมีทฤษฎีที่เชื่อว่านักบินอวกาศอาจถูกรัฐบาลหรือองค์กรลับบางแห่งลักพาตัวไป รัฐบาลหรือองค์กรดังกล่าวอาจต้องการใช้ความรู้ และเทคโนโลยีของนักบินอวกาศเพื่อวัตถุประสงค์ของตนเอง รัฐบาลหรือองค์กรก่อดังกล่าวอาจสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับการหายตัวนักของบินอวกาศเพื่อปกปิดความจริง และอาจข่มขู่หรือบังคับให้นักบินอวกาศให้ความร่วมมือ การหายตัวไปของนักบินอวกาศยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขปริศนาต่อไป การค้นพบความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักบินอวกาศอาจนำไปสู่การเปลี่ยนครั้งใหญ่ในความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับจักรวาล และอาจส่งผลกระอย่างมากต่ออนาคตของการสำรวจอวกาศ ทฤษฎีหลงยุค ทฤษฎีหลงยุคเงาของมนุษย์บนดาวอังคารเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้อันน่าพิศวง นักบินอวกาศที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ได้เพียงแค่ประสบอุบัติเหตุ หรือหลงทางในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย แต่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับปริศนาที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้น นั่นคือการหลงเข้าไปในมิติเวลา หรือถูกส่งไปยังดีด้วยเทคโนโลยีที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่อาจเข้าใจได้ แนวคิดเรื่องมิติเวลาไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการวิทยาศาสตร์และวรรณกรรม หากแต่การนำมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงของการสำรวจอวกาศ กลับจุดประกายความหวังและความกังวลไปพร้อมๆกัน ความเป็นไปได้ที่นักบินอวกาศจะหลงเข้าไปในมิติเวลา อาจเกิดขึ้นจากความผันผวนของสนามพลังงานบางชนิดบนดาวอังคาร หรือการรบกวนจากกฎการธรรมชาติที่ยังไม่ถูกค้นพบ ดาวอังคารซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดาวเคราะห์ที่มีน้ำและสิ่งมีชีวิต อาจซุกซ่อนความลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกาลเวลา การเดินทางข้ามเวลา แม้จะเป็นเพียงทฤษฎี แต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากแนวคิดทางฟิสิกส์ บางประการเช่น ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ในการบิดเบือนเวลาภายใต้สภาวะที่รุนแรง เทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลา หากมีอยู่จริง อาจถูกพัฒนาขึ้นโดยอารยธรรมโบราณบนดาวอังคาร หรืออาจเป็นผลผลิตจากเทคโนโลยีขั้นสูงของมนุษย์ ในอนาคตการค้นพบวัตถุแปลกปลอม หรือร่องรอยของสิ่งก่อสร้างที่ผิดปกติบนดาวอังคาร อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนานี้อย่างไรก็ตาม การเดินทางข้ามเวลามาพร้อมกับความเสี่ยงและความท้าทายมากมาย การเปลี่ยนแปลงอดีตอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตอย่างคาดไม่ถึง และอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรง การพิจารณาถึงผลกระทบทางจริยธรรมและสังคมจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง หากมนุษย์สามารถควบคุมกาลเวลาได้จริง ความเป็นไปได้ในการหลงยุคนำมา ซึ่งคำถามที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นคือนักบินอวกาศที่หายไปอยู่ที่ไหน พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับอะไร และพวกเขาสามารถกลับมาได้หรือไม่ หากพวกถูกส่งไปยังอดีต พวกเขาอาจต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย และเผชิญหน้ากับอันตรายที่ไม่คาดฝัน พวกเขาอาจพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ หรือพยายามที่จะกลับไปยังยุคปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะเลือกทางใดพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบที่ตามมาทฤษฎีหลงยุค ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวการผจญภัย หากแต่เป็นการสำรวจความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ และความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับความรู้ความเข้าใจในเรื่องกาลเวลา อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมาซึ่งหายนะการศึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนดาวอังคารอย่างละเอียดถี่ถ้วน การพัฒนาเทคโนโลยีที่ปลอดภัยและมีความรับผิดชอบ และการพิจารณาถึงผลกระทบทางจริยธรรมและสังคมอย่างรอบคอบ คือสิ่งที่เราต้องทำหากเราต้องการที่จะไขปริศนาแห่งกาลเวลา และใช้มันประโยชน์ของมนุษยชาติ การค้นหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวของนักบินอวกาศบนดาวอังคาร อาจเป็นจุดเริ่มต้นของผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ การเดินทางข้ามเวลา อาจไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป หากแต่เป็นความท้าทายที่เราต้องเผชิญหน้าด้วยความกล้าหาญ ความรอบคอบและความรับผิดชอบ เพราะอนาคตของเราอาจขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่เราทำในวันนี้ การไขปริศนาเงาของมนุษย์บนดาวอังคาร จึงไม่ใช่แค่การค้นหาความจริง หากแต่เป็นการกำหนดอนาคตของมนุษยชาติ หมู่บ้านไทยบนดาวอังคาร ความมืดมิดปกคลุมทั่วฐานปฏิบัติการบนดาวอังคาร เสียงหวีดของลมสุริยะดังลอดผ่านผนังโลหะบางๆ เป็นเพื่อนร่วมทางของนักวิทยาศาสตร์ กลุ่มเล็กๆ ที่กำลังนั่งขมวดคิ้วอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ภาพเงาประหลาดที่ยานสำรวจรยอสทีส่งกลับมายังโลกยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข เงาเหล่านั้นทอดตัวยาวบนพื้นผิวดาวสีแดง ดูคล้ายกับสิ่งก่อสร้างบางอย่าง แต่เมื่อพิจารณาจากข้อมูลทางธรณีวิทยาแล้ว บริเวณนั้นไม่ควรมีสิ่งก่อสร้างใดๆทั้งสิ้น ความน่าฉงยิ่งทวีคูณเมื่อย้อนกลับไปพิจารณาบันทึกของอวกาศกลุ่มนักบินแรกที่หายสาบสูญไปบนดาวอังคารเมื่อหลายปีก่อน หนึ่งในนักบินอวกาศเหล่านั้น นามว่ากัปตันสมชายได้บันทึกภาพนิมิตที่เขาเห็นในช่วงที่หมดสติไปชั่วขณะ ภาพนิมิตที่ว่านั้นคือภาพของหมู่บ้านไทยโบราณที่งดงามราวกับหลุดออกมาจากความฝัน เรือนไม้สักหลังคาสูงตั้งเรียงรายอยู่ริมน้ำ มีสะพานไม้ทอดข้ามคลองเล็กๆ ผู้คนสวมใส่เสื้อผ้าไทยโบราณกำลังทำกิจกรรมต่างๆอย่างสงบสุข เสียงเพลงไทยเดิมแว่วมาตามสายลม ความแตกต่างระหว่างภาพผ้านิมิตอันงดงามกับความเป็นจริงอันแห้งแล้งบนดาวอังคารนั้นนั้นช่างขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อนำภาพเงาประหลาดที่ยานคิริยอสทีส่งกลับมาเปรียบเทียบกับภาพร่างของหมู่บ้านไทยโบราณที่กัปตันสมชายวาดไว้ก่อนหายตัวไป ความเชื่อมโยงที่น่าประหลาดใจก็ปรากฏขึ้น เงาเหล่านั้นมีรูปร่างคล้ายกับเรือนไม้สัก และสะพานไม้ในภาพร่างของกัปตันสมชายอย่างไม่น่าเชื่อ คำถามมากมายผุดขึ้นในใจของนักวิทยาศาสตร์ เงาเหล่านี้คืออะไรกันแน่ มันเกี่ยวข้องกับภาพพนิมิตของตันสมชายอย่างไร และที่สำคัญที่สุด มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับดาวอังคารและอดีตอันลึกลับของมันกันแน่ เพื่อคลี่คลายปมปริศนานี้ นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มทำการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน พวกเขาศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของดินบริเวณที่พบเงาประหลาด วิเคราะห์ภาพดาวเทียมความละเอียดสูง และจำลองสภาพแวดล้อมบนดาวอังคาร เพื่อทำความเข้าใจว่าเงาเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไรในขณะเดียวกัน ทีมจิตวิทยาได้ทำการวิเคราะห์บันทึก และภาพวาดของกัปตันสมชายอย่างละเอียด พวกเขาพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้กัปตันสมชายเห็นภาพนิมิตของหมู่บ้านไทยโบราณ ภาพนิมิตนั้นเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเครียดและความโดดเดี่ยว หรือมันมีความเชื่อมโยงกับความเป็นจริงบางอย่างบนดาวอังคารกันแน่ ทฤษฎีต่างถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียง บางคนเชื่อว่าเงาประหลาดเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากรูปร่างของหินและแสงเงาที่ตกกระทบ บางคนเชื่อว่ามันเป็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณที่เคยรุ่งเรืองบนดาวอังคารเมื่อนานมาแล้ว และบางคนเชื่อว่ามันเป็นผลงานของการทดลองลับของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาหรือการสร้างภาพหลอน แม้ว่าทฤษฎีต่างๆจะมีความแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นพ้องกันคือ ความเชื่อมโยงระหว่างเงาประหลาดกับภาพนิมิตของกัปตันสมชายนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การไขปริศนาเกี่ยวกับดาวอังคาร และอดีตอันลึกลับของมัน หรือมันอาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของระบบประสาทสัมผัสของมนุษย์ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร การค้นหาความจริงเบื้องเงาประหลาดและภาพนิมิตของกัปตันสมชายยังคงดำเนินต่อไป และมันอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ปริศนาที่รอการไข เมื่อภารกิจสำรวจดาวอังคารสิ้นสุดลง นักบินอวกาศที่รอดชีวิตกลับสู่โลกพร้อมกับเรื่องราวที่ไม่อาจลืมเลือน เงาปริศนาที่พวกเขาพบเจอนะ บริเวณขอบของหุบเหวลึกยังคงเป็นคำถามที่ค้างคาใจ ไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าเงาเหล่านั้นคืออะไร หรือมีที่มาอย่างไร นักวิทยาศาสตร์พยายามวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับทั้งภาพถ่ายวิดีโอและข้อมูลเซ็นเซอร์ต่างๆ แต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ บางคนเสนอทฤษฎีว่าเงาเหล่านั้นอาจเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากสภาพล้อมบนดาวอังคารเช่นฝุ่น หรืออนุภาคในอากาศที่ทำให้เกิดการหักของแสง แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายลักษณะที่ชัดเจนของเงาที่คล้ายกับรูปร่างของมนุษย์ได้ทั้งหมด อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือความเป็นไปได้ที่ดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เมื่อนานมาแล้ว และเงาที่นักบินอวกาศพบเจออาจเป็นร่องรอยที่หลงเหลืออยู่จากอดีตอันไกลโพ้น แม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันจะยังไม่สามารถยืนยันสมมติฐานนี้ได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดาวอังคารมีสภาพแวดล้อมที่เคยเอื้อเอื้อต่อการดำรงชีวิตในอดีต การค้นพบร่องรอยของน้ำแข็งและสารอินทรีย์บนดาวอังคารเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สนับสนุนแนวคิดนี้ เรื่องราวของนักบินอวกาศหลงยุคยุคเป็นคนแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ และผู้ที่สนใจในเรื่องราวของอวกาศ การสำรวจดาวอังคารยังคงเดินต่อไปเนื่องด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น เราหวังว่าจะสามารถไขปริศนาที่รอการไขบนดาวอังคารได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นที่มาของเงาปริศนา หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต การค้นพบเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงวิวัฒนาการของจักรวาล และความเป็นไปได้ในการดำรงชีวิตนอกโลกมากยิ่งขึ้น ความเป็นไปได้ที่ดาวอังคารอาจเคยเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิต ทำให้การค้นหาความจริงกลายเป็นภารกิจที่สำคัญและน่าตื่นเต้น นอกเหนือจากทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์แล้ว เรื่องราวของเงาปริศนายังได้จุดประกายจินตนาการของผู้คนมากมาย นักเขียนนักสร้างภาพยนตร์ และศิลปินต่างได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวนี้ และสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนถึงความเป็นไปได้ต่างๆในห้วงอวกาศ บางคนจินตนาการถึงโลกอนาคตที่มนุษย์สามารถเดินทางข้ามดวงดาวได้อย่างอิสระ และค้นพบอารยธรรมโบราณบนดาวเคราะห์ต่างๆ บางคนสร้างเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจเกี่ยวกับ นักบินอวกาศที่ต้องเผชิญหน้ากับความเหงาและความโดดเดี่ยว ในอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือจินตนาการ เรื่องราวของเงาปริศนาบนดาวอังคารได้กระตุ้นให้เราคิดถึงคำถามที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับจักรวาลและตัวเราเอง เราคือใครเรามาจากไหน เราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่ คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่มนุษย์พยายามหาคำตอบมาตลอดประวัติศาสตร์ และการสำรวจอวกาศเป็นหนึ่งในทางที่เราใช้ในการค้นหาคำตอบเหล่านั้น การเดินทางสู่ดาวอังคารไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการสำรวจอวกาศ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรายังมีดาวเคราะห์อีกมากมายในระบบสุริยะ และกาแล็กซีอื่น ๆ ที่รอให้เราไปสำรวจ ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม เราจะสามารถไขปริศนาที่รอการไขในห้วงอวกาศได้ในที่สุด และค้นพบความรู้ใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงจักรวาลและตัวเราเองมากยิ่งขึ้น การสำรวจอวกาศอย่างต่อเนื่องจะนำมา ซึ่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งจะส่งผลดีต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์บนโลกใบนี้ นอกจากนี้ การสำรวจอวกาศยังช่วยให้เรามองเห็นโลกของเราในมุมมองใหม่ และตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพ บทส่งท้าย และแล้วการเดินทางอันแสนยาวยาวนานของยานสำรวจไททัน ก็มาถึงจุดสิ้นสุดณที่ดาวอังคารอันเวิ้งว้าง ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทุกตารางนิ้วของผืนทรายสีแดง ราวกับว่าดาวเคราะห์วงนี้กลืนกินทุกสิ่งอย่างลงสู่ความว่างเปล่า เรื่องราวของนักบินอวกาศที่พลัดหลง ดรอารยาผู้ซึ่งเผชิญหน้ากับปริศนาลี้ลับและความโดดเดี่ยวอย่างแสนสาหัส ได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงขีดจำกัดของมนุษย์ ความกล้าหาญที่ซ่อนเร้น และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะกลับคืนสู่บ้านเกิด แม้ว่าเส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความไม่แน่นอน เรื่องราวเริ่มต้นจากการพบเงาประหลาดบนพื้นผิวดาวอังคาร ซึ่งนำไปสู่การไขปริศนาเกี่ยวกับอารยธรรม โบราณที่สาบสูญเงาเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงภาพลวงตา แต่เป็นร่องรอยของอดีต เป็นกระซิบจากกาลเวลาที่บอกเล่าเรื่องราวของการล่มสลาย และความหวังที่ดับมอด ดอรอารยาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตนเอง ความสงสัยในความเป็นจริง และความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ที่เธอร่ำเรียนมา การตัดสินใจของเธอละครั้งล้วนมีความหมายต่ออนาคตของมนุษยชาติ และการค้นพบของเธอก็เปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อจักรวาลไปตลอดกาล การผจญภัยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของการเอาชีวิตรอด แต่เป็นการสำรวจจิตใจมนุษย์ การเผชิญหน้ากับความมืดมิดภายใน และการค้นพบแสงสว่างแห่ง ความหวังที่ยังคงส่องประกายอยู่ แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ดรยาเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคน ผู้ซึ่งแสวงหาความรู้ความเข้าใจ และความหมายของชีวิตในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล บทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นการสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเชิญชวนให้ผู้อ่านทุกท่านก้าวเท้าเข้าสู่โลก แห่งดาราศาสตร์และเรื่องลี้ลับ สำรวจจักรวาลด้วยความสงสัยใคร่รู้ และตั้งคำถามเกี่ยวกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาราศาสตร์ และเรื่องลี้ลับที่เกี่ยวข้องกับดาวอังคาร มีแหล่งข้อมูลมากมายที่สามารถเข้าถึงได้ทั้งหนังสือสารคดี เว็บไซต์ และบทความวิจัยต่างๆ ที่จะช่วยขยายความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ และจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่โอบล้อมเราอยู่ แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม หนังสือโดย Andy Weir Red Mars โดย Kim Stanley Robinson Cosmos โดย Carl Sagan สารคดี Cosmos Spacetime Odyssey Mars National Geographic สารคดีต่างๆ ของ NASA และ เอส เว็บไซต์ NASA S dot com Magazine บทความวิจัยสามารถค้นหาได้จากฐานข้อมูลวิทยาศาสตร์เช่น เช่น SciDirect และ Google Scholar นอกจากนี้ยังมีกลุ่มและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์และอวกาศ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่นการดูดาว การบรรยาย และการประชุมเชิงปฏิบัติการ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้ที่มีความสนใจเดียวกันเรื่องราวของ เงาของมนุษย์บนดาวอังคาร นักบินอวกาศหลงยุค อาจเป็นเพียงจินตนาการ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความฝันของมนุษย์ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง และสำรวจจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล เราหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านทุกท่าน มาสนใจดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ และร่วมกันสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับมนุษยชาติ